สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่16กรกฎาคม2565เจอกันวันนี้ตรงกับวันที่11กรกฎาคมต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับที่ทำคลิปออกมาช้านิดนึงพอดีช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะยุ่งไม่ได้ยุ่งในการเรื่องของการทำงานอะไรมากมายแต่เป็นยุ่งในเรื่องของการติดต่อพบปะนู่นนี่นั่นค่อนข้างที่จะเยอะไม่ค่อยได้อยู่ในที่สำนักงานสักเท่าไหร่ช่วงนี้มีการเดินทางบ่อยมากก็เลยต้องกราบขออภัยด้วยเลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับพอกลับมาตอนเย็นก็เร่งมาดูดวงให้กับลูกค้าที่เขาจองคิวไว้นะครับก็เลยทำคลิปออกมาช้านะครับแต่วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตากับราศีที่เหลืออยู่อีก9ราศีเป็นการสรุปทั้งหมดทั้งมวลว่าในงวดวันที่16กรกฎาคมราศีทั้ง9ราศีเนี่ยจะเป็นราศีไหนที่จะมีโชคมีลาภหรือราศีไหนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินบ้างนะครับแต่จะเป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆนะไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับและที่สำคัญมีระยะการทำนายเริ่มต้นคือวันนี้11กรกฎาคมถึง16กรกฎาคมนี้เท่านี้นะครับโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surelyยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็แวะเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผ่านทางเบอร์โทรศัพท์หรือ ID Line ตามที่เราถนัดก็ได้นะครับ ราศีทั้งหมด9ราศีที่เหลือก็คือราศีเมษราศีพฤษภราศีมิถุนราศีสิงห์กันย์ตุลพิจิกกุมและก็ราศีมีนนะครับ และในคลิปนี้ท้ายๆคลิปจะเป็นการบอกว่าวันที่16เนี่ยเลขอะไรจะเป็นเลขนำโชคเป็นเลขมงคลที่พอจะจับมาใส่เป็น โชคเป็นลาภได้บ้างนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นแบบนี้มาเริ่มต้นการกับราศีแรกก่อนนะครับอ๋ออันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในกรณีถ้าราศีใดที่ไม่มีโชคผมก็จะไม่ขอพูดถึงเลขนำโชคนะครับแต่อาจจะบอกเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปแต่ถ้าราศีไหนมีโชคผมก็จะพูดเรื่องของวันที่เวลาสถานที่ที่ควรจะไปซื้อเป็นแบบนี้นะครับเข้าใจตามนี้นะโอเคมาดูราศีเมษก่อนคนราศีเมษในรอบปักนี้ต้องเรียนว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่16กรกฎาคมโชคลาภการเงินมีเข้ามาบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับบางคนอาจจะคาดหวังรางวัลใหญ่ๆแต่ในช่วงนี้อาจจะยังต้องรอต่อไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับแต่จะมีโชคเล็กๆน้อยๆเช่น2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวหน้า3ตัวท้ายลักษณะเป็นแบบนี้ถ้าต้องการเสริมบุญเสริมบารมีของตัวเองคนราศีเมษแนะนำทำบุญด้วยการนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองบูชาพระรวมถึงการทำบุญกับวัดที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าติดกับแม่น้ำจะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องราวของโชคลาภแวะเวียนมาหาบ้างแต่โชคลาภก้อนใหญ่ๆของคนราศีเมษในรอบปักนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับจะมีก็คือโชคลาภแบบพอเล็กๆน้อยๆแต่ก็อาจจะทำให้คนหลายๆคนสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้บ้างนะครับสำหรับคนราศีเมษเพราะฉะนั้นเลยยังไม่มีเลขนำโชคให้นะครับมาต่อกันกับราศีที่2ก็คือราศีพฤษภนะครับดูซิว่าคนราศีพฤษภเจ้าชะตาเนี่ยเป็นอย่างไรในรอบปักนี้มีโชคมีลาภบ้างไหม คนราศีพฤษภมีโชคลาภพอสมควรทีเดียว อย่างน้อยที่สุดก็คืออาจจะมีโชคลาภได้รางวัลที่4ลงมานะครับรางวัลที่4ลงมาถึงรางวัลที่5รวมถึงรางวัลเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัวหรือจะเป็นรางวัล3ตัวหน้า3ตัวหลังนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นชุดใหญ่ๆเป็นแบบนี้นะครับนี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภก็ถือว่าเกณฑ์การเสี่ยงโชคซื้อหวยอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับแนะนำการทำบุญด้วยการบูชาพระพุทธรูปในบ้านด้วยการถวายส้ม8ผลนะครับรวมถึงการทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุของตัวเองสำหรับคนราศีพฤษภนะครับมีเลขนำโชคให้กับคนราศีพฤษภดังนี้นะครับในงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับของคนราศีพฤษภ เลข2เลข6แล้วก็เลข0นะครับพรุ่งนี้เป็นวันพระนะครับวันอาสาฬหบูชานะครับ คนราศีพฤษภลองไปทำบุญถวายเทียนพรรษานะครับจะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภพอสมควรนะครับราศีที่3ราศีมิถุนดูซิว่าเจ้าชะตาในงวดวันที่16กรกฎาคมคนราศีมิถุนมีโชคไหมชาวราศีมิถุนดวงชะตายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แนะนำให้ทำบุญกุศลไปก่อนนะครับอาจจะทำบุญด้วยการถวายพวกบาตรหรือว่าผ้าไตรจีวรรวมถึงผ้าอาบน้ำฝนให้กับองค์พระภิกษุสงฆ์ตามวัดวาอารามต่างๆก่อนรวมถึงการทำบุญถวายพวกหลอดไฟสายไฟหรือว่าเทียนพรรษาก็ได้รวมถึงการทำบุญหยอดตู้บริจาคช่วยเหลือค่าไฟให้กับวัดวารามก่อนโชคลาภของคนราศีมิถุนในรอบปักนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างติดขัดนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อเพราะว่ามีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะมากหากแม้เรานำเงินที่มีอยู่ออกไปใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นบางทีเอาไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ภรรยาสามีมาเจอเขาอาจจะไม่ค่อยพอใจก็ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนดวงยังไม่ค่อยมีโชคมีลาภแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นในงวดนี้นะครับไว้รองวดหน้าแล้วค่อยลุ้นกันใหม่เป็นแบบนี้หรือไม่ก็ลองไปดูใน ช่วงท้ายๆคลิปว่าเลขนำโชคของงวดวันที่16เนี่ยคือเลขอะไรนะครับ มาต่อกันกับราศีที่4นะครับจะไปกันอย่างรวดเร็วนิดหนึ่งก็คือราศีสิงห์นะครับดูซิว่าคนราศีสิงห์งวดเนี้ย16กรกฎาคมเป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์เองก็ดูเหมือนลังเลใจโอเอสับสนไม่แน่ใจไม่มั่นใจหากเราเกิดลักษณะอาการแบบนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงโชคนะครับด้วยดวงชะตาอาจจะยังไม่ถึงขั้นเวลาที่เราจะมีโชคมีลาภที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภทางการเงินทำนำซ้ำเนี่ยนะครับคนราศีเมษเองคนราศีสิงห์เองเนี่ยเหมือนมีดวงที่จะต้องใช้จ่ายเงินในช่วงประมาณวันที่ 18-19 นี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่แล้วก็จะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของความไม่ค่อยจะมีความสุขในครอบครัวด้วยนะเพราะฉะนั้นหากแม้นเราไปมุ่งหวังกับเรื่องของโชคลาภการเงินมากเกินไปอาจจะส่งผลให้คนราศีสิงห์ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่แนะนำคนราศีสิงห์ทำบุญด้วยการปล่อยนกนะครับหรือทำบุญให้อาหารน้องหมาน้องแมวตามสถานที่จรจัดต่างๆที่เขาเอาไปปล่อยกันนะครับคนราศีสิงห์ก็แวะเข้าไปทำบุญตรงนั้นได้เลยรวมถึงการทำบุญด้วยการถวายผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็ผ้าไตรจีวรเป็นชุดสังฆทานจะส่งผลให้โชคลาภการเงินอาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันที่1สิงหาคมก็เป็นไปได้นะครับมาต่อกันกับราศีที่5ก็คือราศีกันดูซิว่าชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาในรอบปักนี้มีโชคมีลาภไหมคนราศีกันเนี่ยนะครับดวงมีโชคประสบความสำเร็จผมมองว่าราศีกันคือมหาเฮงอันดับที่1นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีกันในรอบปักนี้ถือว่าดวงของคุณกำลังจะโดดเด่นมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่สิ่งที่คุณหวังตั้งใจประสบความสำเร็จแน่นอนคนราศีกันคือราศีมหาเฮงอันดับที่1ถามว่าจะถูกมากน้อยแค่ไหนผมว่าอย่างน้อยที่สุดคนราศีกันอาจจะมีรางวัลที่1แปะๆมาประมาณ 1-2 ใบนะครับถือว่าโดดเด่นมากคนราศีกันในช่วงที่ผ่านมาชีวิตค่อนข้างที่จะล้มเหลวชีวิตไม่ค่อยมีความสุขหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยสู้ดีแต่จากนี้ไปชีวิตใหม่อุบัติขึ้นคุณจะได้รับการอนุเคราะห์เกื้อหนุนจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องบุญกุศลที่คุณทำมาเพราะฉะนั้นคนราศีกันเป็นราศีมหาเฮงอันดับหนึ่งครับมีโอกาสที่จะพิชิตรางวัลที่1ในงวดวันที่16กรกฎาคมนี้นะครับบุญสุนทานที่ควรทำและหมั่นทำอยู่เนืองๆก็คือการไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิรวมถึงการทำบุญช่วยเหลือคนด้อยโอกาสหรือเราจะทำบุญด้วยการบริจาคพวกสื่อธรรมะหรือว่าบริจาคปัจจัยร่วมสนับสนุนหนังสือธรรมะหรือว่าสื่อวิทยุธรรมะก็ได้คนราศีกันให้ทำบุญประเภทนี้นะครับเลขนำโชคอันนี้ของคนราศีกันมหาเฮงอันดับที่1ก็คือ4970นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัวคนเกิดราศีอื่นสามารถเอาไปลองเสี่ยงได้นะครับว่าเรามีโชคหรือไม่อย่างไรอันนี้คือมหาเฮงอันดับที่1นะครับคนราศีกัน มาต่อกันกับราศีที่6ก็คือราศีตุลดูซิว่าเจ้าชะตางวดวันที่16กรกฎาคมเป็นอย่างไรนะครับคนราศีตุลเองก็ไม่ใช่รองจากราศีกันเลยทีเดียวคนราศีตุลในรอบปักนี้ดวงชะตาโดดเด่นประสบความสำเร็จเรื่องของบุญกุศลส่งผลดลบันดาลคนราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลที่2 3 4หรือรางวัลที่5รางวัลใดรางวัลหนึ่งแน่นอนนะครับ หากแม้นไม่ได้อยู่ในเล้งนี้คนราศีตุลอาจจะพิชิต3ตัวหน้า3ตัวท้าย เป็นชุดใหญ่ๆ50ใบ60ใบหรือบางทีเป็นชุดใหญ่ๆเลยทีเดียวนั่นหมายถึงดวงชะตากำลังมีเข้ามาให้คนราศีตุลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะไปกราบสักการะบูชาของคนราศีตุลก็คือวัดชัยวัฒนารามหรือว่าจะเป็นวัดชัยมงคลก็ได้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารคนราศีตุลให้แนะนำทำบุญตรงนี้เข้าไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้แล้วจะส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินอย่างแบบปาฏิหาริย์นะครับเลขนำโชคของคนราศีตุลงวดวันที่16กรกฎาคมมีดังนี้ครับ เลข3เลข2เลข6ครับ3ตัวนี้เป็นตัวมงคลของคนที่เกิดในราศีตุลสำหรับวันที่ที่เหมาะสมในการเสี่ยงโชคของคนราศีตุลและราศีกันลืมไปเมื่อสักครู่นี้ ราศีกันซื้อหวยจะโดดเด่นมากก็คือวันที่14และวันที่16 2วันสำหรับชาวราศีตุลให้ซื้อในช่วงวันที่13วันที่12และวันที่16นะครับ12 13และ16มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3วันของคนราศีตุลแต่ราศีกันคือวันที่14และวันที่16ครับมีอยู่2วัน มาต่อกันกับราศีที่7ก็คือราศีพิจิกนะครับต้องบอกว่าไปกันอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับราศีพิจิกดวงชะตามีโชคมีลาภจากรถราที่เราใช้อยู่เป็นประจำแต่ว่าจะเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆบางทีอาจได้ค่าขนมได้ค่านมได้ค่าเสื้อผ้าลูกสาวลูกชายเป็นแบบนี้หรือบางคนก็อาจจะได้ค่าหนี้สินบางส่วนบางอย่างหรืออาจจะได้ใช้หนี้ในส่วนของบัตรเครดิตได้คนราศีพิจิกถือว่าดวงชะตาในเรื่องของการเสี่ยงโชควันนี้อยู่ในระดับกลางๆคือมีโอกาสที่จะถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวหรือเลขหน้า3ตัวแต่ว่าจะเป็นการถูกแบบหลายชุดหลายใบนะครับบางทีอาจจะชุด5ใบสัก2ชุด3ชุดลักษณะเป็นแบบนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสังเกตคนราศีพิจิกดวงชะตาจะเกี่ยวพันกับรถราที่เราใช้อยู่เป็นประจำแต่ในกรณีถ้าคนราศีพิจิกอยากจะไปทำบุญสุนทานเพื่อเสริมบารมีของตัวเองให้มากขึ้นแนะนำการทำบุญด้วยบริจาคพวกเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคหรือจะทำบุญถวายสังฆทานยาโดยเฉพาะในช่วงวันพรุ่งนี้ก็คือวันเข้าพรรษานะครับก็คือวันอาสาฬหบูชายังไม่เข้าพรรษาคนราศีพิจิกสามารถแวะเข้าไปทำบุญตรงนี้ได้เลยจะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของโชคลาภทางการเงินพอสมควรและถ้าถามว่าคนราศีพิจิกเนี่ยเลขนำโชคคือเลขอะไรชาวราศีพิจิกมีเลขนำโชคอยู่ด้วยกัน3ตัวก็คือเลข3เลข2แล้วก็เลข7ครับเป็นแบบนี้นะฮะ มาต่อกันกับราศีที่8ก็คือราศีกุมดูซิว่าคนราศีกุมงวดนี้มีโชคมีลาภไหมประสบความสำเร็จไหมคนราศีกุมไม่แนะนำให้ทำการเสี่ยงโชคในงวดนี้ดวงยังไม่ค่อยดีแถมยังมีเรื่องเคราะห์หามยามร้ายปรากฏเข้ามาพึงต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องของการทำงานหรือเรื่องรักๆใคร่ๆหรือเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องคนราศีกุมควรทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพหรือทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือรวมถึงการทำบุญด้วยการถวายเวชภัณฑ์อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์หรือตามวัดวารามต่างๆแต่ที่แน่ๆคนราศีกุมในรอบปัดนี้เวลาขับรถขับราเดินทางไปไหนใกล้ไกลค่ำมืดดึกดื่นควรจะมีเพื่อนไปด้วยจะดีที่สุดและในขณะเดียวกันคนราศีกุมเองพึงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับการเสี่ยงโชคคนราศีกุมไม่เหมาะไม่ควรในการที่จะเสี่ยงงวดนี้นะครับแนะนำให้การทำบุญสุนทานเป็นหลักไปก่อนอีกทั้งหาโอกาสนุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดฟังธรรมด้วยจะเป็นการเสริมบุญบารมีของตัวเองมากยิ่งขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับราศีสุดท้ายก็คือราศีมีนมาดูซิว่าคนราศีมีนดวงชะตาเป็นอย่างไรงวดวันที่16กรกฎาคมคนราศีมีนดวงเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่ในระดับกลางๆอาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูก2ตัวบน2ตัวล่างแต่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นักนะครับเรื่องของรางวัลใหญ่ๆคนราศีมีนดูเหมือนจะยังห่างไกลอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นในงวดนี้ขอให้เน้นเรื่องของการทำบุญสุนทานด้วยการทำบุญบริจาคปัจจัยช่วยเหลือทั้งโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลแม่และเด็กรวมถึงคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่วัดพระบาทน้ำพุหรือวัดถ้ำกระบอกก็ได้ครับรวมถึงคนราศีมีนเองถ้าสมมุติอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มเติมจากที่ผมแนะนำก็สามารถทำบุญใส่บาตรตอนเช้าๆได้หรือจะไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคนราศีมีนมีโชคเล็กๆน้อยๆแล้วเลขนำโชคคนราศีมีนก็คือเลข2กับเลข7มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ตัวเป็นดังนี้นะครับ อันนี้เป็นราศีทั้งหมด9ราศีที่ผมสรุปให้ในคลิปนี้นะครับและได้ราศีมหาเฮงอันดับที่1มาเรียบร้อยก็คือคนเกิดราศีกันหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่17กันยายนถึงวันที่16ตุลาคมนั่นเองนะครับใครที่เกิดระหว่างวันนี้ถือว่าดวงชะตาคุณกำลังเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่คุณจะพิชิตรางวัลที่1มีโอกาสที่ความฝันที่คุณฝันไว้จะสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ดังที่คุณปรารถนาเพราะฉะนั้นเร่งสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะครับจะประสบความสำเร็จแน่นอนคราวนี้เรามาดูกันซิว่าเลขนำโชคงวดวันที่16กรกฎาคม2565มี3ชุดที่ผมให้ไปเนี่ยจะเป็นเลขอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดูซิว่าจากงวดวันที่16กรกฎาคม2565มีดังนี้ครับ3072แล้วก็84ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาละครับกับคลิปทำนายดวงชะตาสรุปประจำวันที่16กรกฎาคมทั้ง9ราศีในคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายก่อนจากกันไปแนะนำไว้นิดนึงครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัว Exclusive ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับก่อนจากการฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับราศีมหาเฮงถัดไปกับงวดวันที่1สิงหาคมหลังวันที่16กรกฎาคมครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ